ดมหน่อย
พิเศษสำหรับ ยี่สิบสาม Mania เท่านั้น สปอนเซอร์ใจดีค่ะ Hoop Station เนี่ยมีส่วนลดมาฝากสำหรับการสั่งซื้อ Air Jordan สิบเอ็ด Pure Violet เท่านั้นนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะ ใส่โค้ดเมย์สองสามนะคะ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโค้ดส่วนลดเนี่ยมีอายุเพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นค่ะ หลังจากที่คลิปนี้ on air แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนอามินตุงอามิเน่ก็มาอยู่ทุกคนเช่นเคยค่ะ
เมื่อวานเราชมเกม ห้า ของสายบนนะครับ ทีมอันดับ หนึ่ง กับทีมอันดับ สี่ เจอกันเกมค่อนข้างขาดนิดนึง หัวใจของเพื่อนๆคงไม่ต้องทำงานหนัก แต่วันนี้ครับเจอกันสายล่างบ้างเป็นทีมอันดับ
อือฮะ
สอง กับทีมอันดับ สาม เจอกันครับ โอ้โหบีบคั้นเหลือเกิน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเองนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับที่ส่งมาให้พวกเราเนี่ยทุกวันทุกคืนเลย ช่วงนี้พวกเราจะพยายามทำหน้าที่ของพวกเราให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด sub กดติดตามนะครับรบกวนนิดนึงนะครับมุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกัน
อือฮึ
เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน ที เอ็น ที และก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App ครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวนะครับในประเทศไทย ทีมอันดับ สอง Boston Celtics ที่เสมอซีรีส์กันอยู่นะครับ สองต่อ สอง เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ สาม อย่าง Milwaukee Bucks เกม ห้า ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ Boston Celtics ก็ยังคงไม่มีโรเบิร์ตวิลเลียมนะคะ เนื่องจากอาการเจ็บเข่าค่ะ ทางทีมเนี่ยก็ยังคงใช้แกรนท์วิลเลียมขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก ในขณะที่ Milwaukee Bucks ยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาทั้ง สอง ทีมเนี่ยใส่กันแต่หัววันเลยนะคะ Bucks ยิง สาม คะแนนลง สาม ลูกติดต่อกัน ในขณะที่ Boston Celtics เนี่ยก็พยายามเอาคืนกันทั้งวงในแล้วก็วงนอก ใส่กันตั้งแต่ต้น quarter แบบนี้แฟนๆอย่างพวกเราก็มันสิคะ Bucks เนี่ยออกนำไปก่อน สอง แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ Boston Celtics เริ่มเดินเครื่องบ้างนำโดยเจสันเททัมที่กดไปคนเดียวถึง เก้า แต้มและกระทับสำรองอย่างเดียวหรือไว้ทั้งยิงทั้งข้ามไม่พลาดเลยนะคะ Boston Celtics กลับขึ้นมานำ Bucks โดย giannis แล้วก็ jrue holiday พวกเขาไม่ยอมค่ะ พยายามไล่ทำแต้มเกาะมา แต่ Boston Celtics นะคะมีเกมรับที่ดีบีบให้ Bucks เนี่ยพลาดเองเยอะค่ะ แล้วก็ turnover Celtics run สิบเอ็ดต่อศูนย์ กลับขึ้นมานำกว่า สอง หลักพญากวาง giannis ไม่ยอมง่ายๆค่ะ เดินหน้าไล่ขวิดเลยนะคะ กดคนเดียวถึง สิบห้า แต้มพา Bucks ไล่ตามมา จบครึ่งแรกค่ะเป็น Boston Celtics เหลือนำเพียงแค่ เจ็ด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังความมันยังคงต่อเนื่องทั้งสองฝ่ายเนี่ยใส่กันยับเลยนะคะ Milwaukee Bucks ยังคงได้ giannis ค่ะในการเดินหน้าโจมตีทะลวงวงในอย่างต่อเนื่อง Boston Celtics ได้มาคัสมาร์ทและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจเรนบราวน์ค่ะที่กดไปคนเดียวถึง สิบหก แต้มไม่ยอมให้ Bucks แซงได้เลย พอเข้าสู่ quarter สุดท้าย quarter แห่งโชคชะตาของเกม ห้า เป็น Boston Celtics นะคะที่มีการปิดแต้มที่ดีลูกยากๆเนี่ยก็ปิดแต้มลงไปได้หมดค่ะ พวกเขาขึ้นนำกว่า สอง หลัก Bucks เนี่ยยังคงได้ giannis ค่ะที่เดินหน้าโจมตีวงในแล้วก็ความแม่นของแพทคอนตันที่เก็บ สาม คะแนนลงอย่างต่อเนื่องทำให้ Bucks ยังคงมีลุ้นอยู่นะคะ และก็เป็นอัลฮอร์ฟอร์ดค่ะที่ขโมยซีนนะคะลอยมาจากไหนก็ไม่รู้ follow ยัดบอลลงห่วงไป แฟนๆในสนามเนี่ยโอ้โหเฮ รั่นกระหึ่มดีใจเหลือเกิน แต่แล้วเสียงเชียร์เนี่ยก็ต้องเงียบลงค่ะ เมื่อ giannis ก็ jrue holiday ยิง สาม คะแนนลงถึง สอง ลูก ตีเสมอให้ milwaukee bucks ในช่วง สี่สิบเจ็ด วินาทีสุดท้าย และก็มาถึง สี่ play ชี้ชะตากรรมค่ะในช่วงท้ายเกมนะคะ เริ่มกันที่ Boston Celtics ฟาวใส่ giannis giannis ได้ยิงลูกโทษ สอง ลูกเขาพลาดลูกที่ สอง นะคะ และก็เป็นบ๊อบบี้พอร์ทิสที่ rebound เกมบุกเปลี่ยนเป็นแต้มขึ้นนำค่ะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ jrue holiday บล็อกใส่มาคัสมาร์ทยังไม่พอค่ะ เป็น jrue holiday อีกเนี่ยแหละค่ะ ที่ขโมยปิดเกมใส่ผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีอย่างมาคัสมาร์ทพา milwaukee bucks นะคะเข้าเส้นชัยไปได้แบบเกินคำอธิบายจริงๆค่ะสำหรับเกมวันนี้ และผลงานของผู้เล่นในทีม Boston Celtics ได้เจสันเททัม สามสิบสี่ แต้ม หก rebound สี่ แอสซิสต์พยายามทุกอย่างแล้วนะคะ เจเรนบราวน์ ยี่สิบหก แต้ม แปด rebound หก แอสซิสต์นี่ก็เช่นกันค่ะ Milwaukee Bucks ได้ Giannis Antetokounmpo สี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound สาม แอสซิสต์พญากวางที่แข็งแกร่งเหลือเกิน jrue holiday ยี่สิบสี่ แต้ม แปด rebound แปด แอสซิสต์มาแรงทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับใน quarter สุดท้ายนี่สุดยอดเลยจริงๆนะคะ จบเกม Milwaukee Bucks ที่ตามกว่า สิบสี่ แต้มในบางช่วงกลับมาเอาชนะ Boston Celtics ไปได้ หนึ่งร้อยสิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ขึ้นนำซีรีส์ สาม ต่อ สอง
สำหรับ Boston Celtics ในวันนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆในสนามเนี่ยเขายังยกย่องและก็ชื่นชมผลงานการเล่นของทั้งเจสันเททัมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัลฮอร์ฟอร์ดนะครับเพราะว่าตอนแนะนำตัวเนี่ยพอชื่อของอัลฮอร์ฟอร์ดประกาศปุ๊บเนี่ยทุกคนก็ต่างยืนขึ้นนะครับแล้วก็ปรบมือกับผลงานที่อัลฮอร์ฟอร์ดเขาทำให้กับในเกมที่ผ่านมา แต่ในวันนี้ครับต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ามันเป็นการต่อสู้ที่แบบเหลือเชื่อมากๆเลยของทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นแฟนของ Milwaukee Bucks หรือจะเป็นแฟนของ Celtics ก็ตาม ในท้ายที่สุดแล้วผลออกมาเนี่ยเรียกว่ายังช็อกอยู่เลยนะครับหลังจากที่จบเกมการแข่งขันไป แต่สำหรับแฟนๆของ Boston Celtics เนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเกมวันนี้เนี่ยใจสลายจริงๆนะครับเจสันเททัมในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่ แม้ว่าตัวของเขาจะใช้โอกาสในการยิงค่อนข้างเปลืองไปหน่อยนะครับโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนน เจ้าตัวยิงไม่ค่อยดีก็พยายามยิงต่อไปเรื่อยๆครับสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่หายไปจากเกม พยายามโจมตีวงในนะครับข้ามไปยิงระยะกลางพยายามทำแต้มให้กับทีมอย่างต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยครับพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่และจริงๆเจเลนบราวน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่พยายามอย่างสุดใจเลย เราเห็นในช่วง quarter ที่สามเนี่ยเจเลนบราวน์ทำแต้มรัวๆเลยนะครับกดคนเดียวถึง สิบหก แต้ม เรียกว่ามีคำตอบให้กับ Boston Celtics ตลอดเลยนะครับเอาคืน Milwaukee Bucks ได้ตลอดไม่ยอมเสียการนำอัลฮอร์เฟิร์ดฮีโร่ในเกมที่ผ่านมานะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเขาจะไม่ได้มีแต้มเยอะเหมือนในเกมที่ผ่านมาก็ตาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นการช่วยทำแต้มเท่าที่จะทำได้เนี่ยครับการ rebound การชนกับ giannis ตลอดทั้งเกมเลยนะครับเราเห็นว่าเขาพยายามทุกอย่างจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปัดการเขี่ยการบล็อกทำทุกอย่างให้กับทีม พยายามทำให้ giannis เนี่ยมีปัญหาในการเล่นเกมบุกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และที่สำคัญครับวันนี้เขาจัดไฮไลท์ให้กับทีมนะครับให้แฟนๆบาสเนี่ยมีความสุขได้อยู่แวบหนึ่งและก็เชื่อเหลือเกินว่าอาจจะเป็นไฮไลท์ที่ถูกลืมก็เป็นไปได้เพราะว่าพวกเขาแพ้ไปในท้ายที่สุดครับเจ้าตัวเนี่ยลอยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับข้ามมาด้านหลังครับแล้วก็จับยัดห่วงตุ้มโอ้โหเรียกว่าเป็นความสุดยอดเหลือเกินนะครับที่อัลฮอร์เฟิร์ดทำได้ขนาดนี้ นี่คือนักกีฬาที่ในต้นเดือนหน้านี้เนี่ยจะครบอายุ สามสิบหก ปีเลยนะครับไม่รู้จะหาคำอธิบายมาชื่นชมยังไงแล้วล่ะครับเป็นการกลับมามีบทบาทในการเล่นที่ดีมากๆนะครับของอัลฮอร์ฟอร์ดในฤดูกาลนี้และก็เชื่อเหลือเกินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นแฟนของ Boston Celtics เนี่ยจังหวะที่อัลฮอร์ฟอร์ดยัดลูกนั้นลงไปเนี่ยหลายต่อหลายคนน่าจะคิดว่าอ่ะวันนี้เนี่ยเสร็จพวกเราละพวกเราน่าจะขึ้นนำซีรีส์ได้สามต่อสองแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเป็นอย่างที่แอดมินตูนเล่าเลยครับช่วงท้ายเนี่ยโดน run เป็นชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น play ที่โดนบ๊อบบี้พอร์ทิส rebound เปลี่ยนเป็นแต้มโดน jrue holiday ทั้งบล็อกทั้งขโมยใส่มาคัสสมาร์ทมาคัสสมาร์ทในเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเขาพยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วนะครับพยายามเสริมให้กับทั้งเจเรนบราวน์ทั้งเจสันเททัมช่วยเกมรับช่วยชนช่วยปะทะเรียกว่าทำได้ดีทุกอย่างแล้วแต่ดันมาพลาดสองจังหวะสุดท้ายเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ Boston Celtics เนี่ยไม่มีโอกาสที่แม้แต่จะลองพยายามยิงได้เลยนะครับก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้ไปอย่างปวดใจไร้คำอธิบายจริงๆนะครับถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าจังหวะ rebound นั้นเนี่ยไม่เสีย rebound เกมบุกให้กับบ๊อบบี้พอร์ทิสแล้วก็โดนเปลี่ยนเป็นแต้มเป็น Celtics ที่ rebound เกมรับได้ปุ๊บเนี่ย story ของเกมในวันนี้อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะครับเอาจริงๆแล้วในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนเลยนะครับของ Boston Celtics อาจจะยกเว้นแกรนท์วิลเลียมสักหน่อยเพราะว่าในวันนี้เจอปัญหาเรื่องการฟาวล์แล้วก็เกมบุกของเขาไม่มีสักแต้มเลยแต่คนที่เหลือเนี่ยพยายามทุกอย่างแล้วจริงๆครับทัพสำรอง rotation หลักทั้งสามคนของพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแดเนียลไทส์วันนี้เนี่ยยิงได้เฉียบคมมากๆเลยหรือจะเป็นอย่างเพตันพริชเชอร์ดนะครับสอดแทรกเข้ามาทำแต้มเสริมให้กับทีมได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญนั่นคือเดริกไวท์เดริกไวท์เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่แบบทางทีมนะอีเมอูโดก้าเนี่ยเขาเลือกเลยนะครับ line up ช่วงปิดเกมแม้ว่าตัวของเดริกไวท์จะมีความผิดพลาดอยู่ก็ตามนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเขาสู้สุดใจแล้วเช่นเดียวกันการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยนะครับทั้งๆที่ในช่วง quarter ที่สี่ช่วงต้น quarter ที่สี่เนี่ยพวกเขานำถึงสิบสี่แต้มสุดท้ายกลับมาแพ้ทีมตรงข้ามแบบนี้เนี่ยกลายเป็นแต้มที่มีช่องว่างมากที่สุดเลยนะครับในประวัติศาสตร์เทียบเท่ากับในอดีตที่พวกเขาเคยพลาดมาเช่นเดียวกันนำถึงสิบสี่แต้มแต่สุดท้ายมาแพ้ครับนี่คือในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลหลังสุดของ Celtics เลยไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในเกมวันนี้เลยครับมันเป็นความปวดใจจริงๆนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆในในช่วงเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยทีดีการ์เด้นสนามเหย้าของ Celtics เนี่ยเงียบเป็นป่าช้าเลยนะครับแฟนๆในสนามเนี่ยต่างก็กุมหัวต่างก็ส่ายหน้าเรียกว่าไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าทีมรักของพวกเขาวันนี้เล่นดีนะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีเล่นแบบสุดใจแล้วจริงๆแต่ดันมาพลาดช่วงท้ายเกมครับในส่วนของอีเมอูโดก้านะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นอันดับสี่นะครับที่ได้รับคะแนนโหวตการเป็นโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีเขาเป็นรองแค่มอนตี้วิลเลียมนะครับเทเลอร์เจนกินแล้วก็เอริกสโปรสตาในฐานะที่เป็นโค้ชปีแรกเนี่ยนะครับและทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าอีเมอูโดก้าเนี่ยเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับในฤดูกาลปกติเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในสองโค้ชเท่านั้นนะครับที่สามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนได้อีกหนึ่งคนที่ทำได้แน่นอนครับนั่นคือโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีมอนตี้วิลเลียมเนี่ยแหละแล้วก็มาเป็นโค้ชอีเมอูโดก้าของ Celtics เนี่ยแหละครับนาทีนี้หน้าที่ของอีเมอูโดก้านะครับนอกจากจะคิดแผนนะครับในเกมถัดไปการแก้เกมต่างๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำให้ลูกทีมทุกคนครับลืมเกมวันนี้ให้จงได้ลืมความพังในวันนี้ให้จงได้ครับแล้วก็มุ่งหน้าต่อสู้กันต่อไป ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยพลังใจไม่มาเนี่ยเกมหน้าเสร็จแน่นอนครับไปเล่นในบ้านของ Milwaukee Bucks การพูดนี่มันง่ายนะครับแต่การที่จะทำออกมาได้จริงเนี่ยมันยากเหลือเกิน เพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นนักกีฬาของทีม Celtics ในวันนี้เนี่ยกลับบ้านไปนอนเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าภาพจังหวะที่บ๊อบบี้พอร์ติส rebound แล้วก็เปลี่ยนเป็นแต้มชิงแป้นลงไปเนี่ยมันจะหลอกหลอนทั้งคืนเลย อย่างมาคัส สมาร์ทเนี่ยเชื่อว่าหลับตาปุ๊บเนี่ยจะเห็นหน้า jrue holiday หลอกหลอนตลอดเลยครับไม่รู้จะหลับลงไปได้ยังไง เราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับว่า Celtics เนี่ยจะผ่านฝันร้ายครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเกมหน้าเนี่ยคือเกมหลังพิงฝาของจริงแล้วล่ะครับหันไปดูในส่วนของ Milwaukee Bucks กันบ้างนะครับในเกมที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาพลาดโอกาสนะครับในการขึ้นนำซีรีส์แบบ สามต่อ หนึ่ง ถ้าเกิดนำแบบนั้นเนี่ยสถานการณ์ต่างๆ คงไม่เหนื่อยแบบนี้แน่นอน ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เริ่มเห็นปัญหานะครับในยามที่พวกเขาไม่มีคริสมิดเดิลตันแบบนี้เนี่ยการ run play ต่างๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมเนี่ยมันขาดความหลากหลายไป มันต้องมาแบกโดย giannis เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้เกมของ giannis เนี่ยค่อนข้างเหนื่อย เราเห็นกันชัดเจนในเกมที่ผ่านมานะครับพอเกมบุกของ jrue holiday ไม่มาปุ๊บเนี่ย giannis เหนื่อยสุดๆเลยแหละครับแต่ผู้นำทั้งสองของพวกเขานะครับไม่เคยถอดใจไม่เคยท้อไม่เคยถอยเลยครับและในเกมวันนี้เนี่ย giannis เนี่ยทะลวงวงในเป็นว่าเล่นเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สอง เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Milwaukee Bucks เนี่ยมีทั้งหมด สิบเก้า แต้มเป็นของ giannis คนเดียวเนี่ยถึง สิบห้า แต้มเขาโจมตีวงในล้วนๆเลยนะครับยิง field goal ไม่พลาดเลยนะครับเจ็ดลูกติดเลยสำหรับพื้นที่วงในนะครับหรือเรียกว่า point in the paint เนี่ยแหละกลายเป็นคนแรกนะครับในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลหลังสุดครับที่สามารถทำแต้มได้มากขนาดนี้จากวงในโดยที่ไม่พลาดเลยของการแข่งขัน Playoff quarter เดียว ตลอดทั้งเกมเนี่ยเราก็ยังคงเห็นปัญหานะครับในการเล่นของ giannis โดยเฉพาะการฟาวเกมบุกเนี่ยแหละครับการฟาวเกมบุกแต่ละครั้งเนี่ยก็นับเป็น turnover ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ turnover ของ giannis เนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เขาก็ไม่มีท้อไม่มีถอยเช่นเคยครับพยายามทะลวงวงในช่วย rebound ต่อเนื่องเลย เราเห็นจังหวะที่เขาต้องยิง สาม คะแนนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะในซีรีส์นี้เนี่ยครับการยิง สาม คะแนนของ giannis นี่คือปัญหาเลย แต่เขาก็ทำได้ครับในจังหวะที่โหสำคัญเหลือเกินในช่วงท้ายเกมเนี่ยถ้าเกิด giannis ยิงลูกนั้นไม่ลงเนี่ยนะครับโอ้โห milwaukee bucks อาจจะแพ้ไปแล้วก็เป็นได้นะครับแต่เขาทำได้ฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยจัดไปถึง สี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound เลยนะครับการทำระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ เจ็ด ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขานะครับตั้งแต่ที่ giannis เข้ามาร่วมใน เอ็น บี เอ นะครับตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ในลีกปุ๊บเนี่ยตอนนี้เขาตามอยู่แค่ สาม คนเท่านั้นนะครับคนแรกคือเลบรอนเจมส์ครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มได้เนี่ย สิบเจ็ด เกม แล้วก็มาเป็นเควินดูแรนต์สิบ เกม เจมส์ฮาร์เดนเก้า เกมครับแล้วก็มาเป็น giannis เจ็ด เกม เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นานเนี่ยแซงฮาร์เดนแน่นอน แต่การที่จะไปถึงเลบรอนเจมส์หรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับแต่ในฤดูกาลนี้สำหรับการแข่งขันเพลย์ออฟเนี่ย giannis เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำเลยนะครับสำหรับนักกีฬาที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้ เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ หก แล้วนะครับนับรวมไปด้วย พอพูดถึงการต่อสู้กับ Boston Celtics เนี่ยนะครับย้อนกลับไปในซีรีส์ที่ผ่านมาเนี่ยเควินดูแรนต์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก แต้ม แล้วก็มีการยิง field goal อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นการเล่นเกมรับที่สุดยอดมากๆของ Celtics ที่กดให้เควินดูแรนต์ที่ช่วงหนึ่งเนี่ยทั้งโลกสดุดีนะครับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของโลกอย่างแท้จริง แต่พอมาดู giannis ในซีรีส์นี้ปุ๊บครับ Celtics ที่กด เค ดี อยู่ได้แบบนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะกด giannis antetokounmpo ได้เลยนะครับเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดหก แต้มต่อเกมนะครับการยิง field goal อยู่ที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเนี่ยดูดีกว่าเควินดูแรนต์หมดเลย นี่อาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เพื่อนๆต้องยอมรับจริงๆครับว่าณเวลานี้นาทีนี้เนี่ยน่าจะเป็น giannis แล้วล่ะครับที่ถือว่าเป็นนักกีฬาบาสอันดับหนึ่งของโลกแล้ว ไม่มีใครที่จะหยุด giannis ตอนนี้อยู่ได้เลยในวงใน การยิง สาม คะแนนแม้ว่าจะแย่นะครับแต่ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่ การยิงระยะกลางก็เริ่มทำได้อย่างต่อเนื่อง เหล่านี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ตัวของ giannis เขาพัฒนา หันไปดูทีเด็ดอีกหนึ่งคนนะครับในเกมวันนี้นั่นคือ jrue holiday แม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยนะครับการยิงในภาพรวมทั้งหมดของตัว jrue holiday เองอาจจะไม่ค่อยดี แต่ สาม คะแนนเขามาครับโดยเฉพาะในช่วง quarter ที่ สี่ ถ้าเกิดขาด jrue holiday ไปเนี่ยสงสัย milwaukee bucks เรียบร้อยแน่นอนครับและใครจะเชื่อครับว่าช่วงท้ายเกมจริงๆเลยนะครับช่วงไม่ถึง สิบ วินาทีเนี่ย jrue holiday เขาสร้าง play ประวัติศาสตร์ของตัวเขาเองเลยนะครับถึง สอง play นั่นคือการบล็อกใส่มาคัสสมาร์ทครับแล้วก็การขโมยใส่มาคัสสมาร์ทที่ถือว่าเป็นตำแหน่งผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยแหละครับอย่างที่แอดมินตูนพูด กลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของการแข่งขันเพลย์ออฟเลยนะครับที่ช่วงท้ายเกมครับท้าย quarter ที่ สี่ แบบนี้ไม่ถึง สิบ วินาที แต่สามารถทำได้ทั้งบล็อกทำได้ทั้งขโมยครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาสำหรับการแข่งขันเพลย์ออฟเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนครับ jrue holiday เป็นคนที่ปิดโอกาสนะครับของ Boston Celtics ไม่มีโอกาสที่แม้แต่จะยิงเลยครับยังไม่รู้เลยนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติมีโอกาสได้ยิงเนี่ยอาจจะตีเสมอก็เป็นได้ หรืออาจจะกลับมาชนะก็เป็นไปได้ แต่สุดท้ายไม่เกิดขึ้นครับเป็นได้แค่จินตนาการ และสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับในเกมวันนี้นั่นคือโค้ชไมค์บูเดนโฮเซอร์เนี่ยก่อนเกมการแข่งขันเขามีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาจะพยายามใช้บ๊อบบี้พอร์ติสให้มากขึ้น มีการปรับเปลี่ยน rotation นิดนึงนะครับและในเกมวันนี้เราก็เห็นกันชัดเจนนะครับในยามที่มีการเปลี่ยนตัวปุ๊บเนี่ยทีมจะเอาเกรสันแอลเลนนะครับกับบรูคโลเปสเนี่ยออกพร้อมๆกัน แล้วก็เอาแพทคานาตันนะครับแล้วก็บ๊อบบี้พอร์ติสลงมาคู่กันเช่นเดียวกัน และเกมของ Milwaukee Bucks ก็ไหลลื่นมากๆนะครับพอมีบ๊อบบี้พอร์ติสอยู่ในสนามเนี่ยดูเกมของ Milwaukee Bucks เร็วขึ้น ปราดเปรียวขึ้น แล้วก็มีการโจมตีอย่างต่อเนื่องแพทคานาตันในเกมวันนี้เนี่ยยิง สาม คะแนนมีค่าให้กับทีมมากๆนะครับถึง สาม ลูก และยังมีการช่วยเกมรับมีการช่วยอยู่กับเกมตลอดเวลาเลยเขาโดดเด่นมากๆนะครับในการแข่งขันเพลย์ออฟครั้งนี้ และไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือบ๊อบบี้พอร์ติสเนี่ยครับกุญแจสำคัญอีกหนึ่งคน ในเกมวันนี้เขายังคงมีปัญหาในเรื่องการยิงนะครับช่วง สามสี่ เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาการยิงอย่างต่อเนื่องแตกต่างกันในซีรีส์ที่เจอกับชิคาโกบูลส์แต่ไม่เป็นไรครับเขายังคงมีทีเด็ดนั่นคือการ rebound วันนี้ rebound ถึง สิบห้า ครั้งนะครับเป็น rebound เกมบุกถึง เจ็ด ครั้ง แต่ไม่ว่าจะการทำแต้มที่แย่ขนาดไหนก็ตามการ rebound เกมบุกที่ดีแค่ไหนก็ตามครับไม่มีจังหวะไหนสำคัญเท่าช่วงท้ายจริงๆนะครับที่เขาสามารถ rebound เกมบุกจากการยิงลูกโทษพลาดของ giannis ได้ และก็เปลี่ยนเป็นแต้มพา milwaukee Bucks ขึ้นนำนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญ การ rebound ลูกนี้เนี่ยครับเหมือนเป็นการเปลี่ยนชะตาหลายต่อหลายอย่างเลยนะครับใครจะรู้ครับว่าถ้าเกิดสมมติ rebound ไม่ได้เนี่ยวันนี้ celtics อาจจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะขึ้นนำซีรีส์ก็เป็นไปได้นะครับสมแล้วล่ะครับที่ตัวของบ๊อบบี้พอร์ติสเนี่ยเขาถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีค่าเฉลี่ยในการ rebound มากที่สุดนะครับในฐานะตัวสำรองของการแข่งขันเพลย์ออฟในฤดูกาลนี้ชัยชนะในวันนี้ของ Milwaukee Bucks เนี่ยถือว่าเป็นชัยชนะที่สุดยอดมากๆนะครับเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์ของทีมเลยก็ว่าได้ เราเห็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับของผู้นำทีมซูเปอร์สตาร์ของทีมทั้งสองคน ผู้เล่นบทบาทเสริมทั้งหลายครับวันนี้ลงมาปุ๊บเนี่ยทำหน้าที่ทำบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นความลงตัวเป็นความกลมกล่อมมากๆเลยนะครับสำหรับ Milwaukee Bucks และก็เป็นตัวอย่างให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราได้เห็นจริงๆนะครับว่าการแข่งขันในเพลย์ออฟเนี่ยประมาทไม่ได้จนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆ ห้ามถอดใจแม้จะเป็นฝ่ายตามห้ามประมาทแม้จะเป็นฝ่ายนำครับนี่คือบทเรียนของเกมการแข่งขันในวันนี้สำหรับคริสมิลตันนะครับหลายต่อหลายคนก็ถามเข้ามาว่าตัวของเขาเป็นยังไงบ้างสถานะในการลงสนามณเวลานี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของคริสมิลตันเริ่มกลับมาทำการซ้อมเบาๆแล้วครับหลังจากที่บาดเจ็บเข่าซ้ายไปในเพลย์ออฟรอบแรกนะครับเกมสองช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนครับถ้าเกิดจำไม่ผิดในซีรีส์นี้เราอาจจะยังไม่ได้เห็นคริสมิลตันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า Milwaukee Bucks สามารถผ่านซีรีส์นี้ไปได้เข้าสู่นัดชิงสายแล้วแล้วก็คริสมิลตันน่าจะมีโอกาสกลับลงสนามทำการแข่งขันแน่นอนครับและณเวลานี้เนี่ยพวกเขาขึ้นนำซีรีส์สามต่อสองอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับทีมไหนก็ตามครับที่เสมอกันอยู่ สองสอง และขึ้นนำได้ก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะปิดซีรีส์คว้าชัยชนะไปได้ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องมาติดตามชมเกม หก กันต่อหรือว่า Milwaukee Bucks จะไม่ยอมครับจะต้องปิดซีรีส์ให้จงได้ไม่อยากจะกลับมาที่ ที ดี Garden อีกแล้วเช้าวันเสาร์นะครับมาติดตามชมกันแต่ณเวลาที่พวกเราทำวิดีโอนี้อยู่เนี่ยยังไม่มีการประกาศเวลานะครับต้องมาเช็คกันอีกทีเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ
สำหรับเกมนี้นะคะ เรียกว่าเป็นเกมคุณภาพ ห้า ดาวเลยจริงๆค่ะลุ้นระทึกตั้งแต่นาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายเลยจริง
สุดยอด อืม
ๆนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นอย่างไรบ้างคะ หัวใจของเพื่อนๆเนี่ยยังคงเต้นกันดีอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกับเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สุดยอดเกม